สวัสดีชาวฟุตบอลทุกท่านฮะ วันนี้เราจะมา challenge ฮะ ไม่ขอ หลายทีมฮะ ขอแค่ 3 คู่พอ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไปที่คู่แรกฮะ manchesterunited จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่าฮะ 8:45 นาทีฮะ ก็ขอเลือกไปที่แมนยูฮะ ไม่แพ้แน่นอนฮะ สกอร์ก็ประมาณสัก 3-2 ก็แหละ มาที่คู่ที่2ฮะ จะเตะในเวลา 4 ทุ่มครับ นิวคาสเซิลพบกับ แอตเลติโกมาดริดฮะ ก็ ยังเชื่อในศักยภาพของนิวคาสเซิลฮะ นิวคาสเซิล เฉือน 2-1 นะมาที่ คู่สุดท้ายฮะ อาร์เซนอลจะพบกับ แอตเลติกบิลเบาฮะ อาร์เซนอลพลาดมาหลายเกมฮะ ถึงจะเป็นนัดอุ่นเครื่อง แต่ว่านัดนี้ผมว่าไม่น่าพลาดฮะ อาร์เซนอล 3-2 อ่ะ ยิงกันมัน เปิดแรกกัน โอเค 3 คู่จัดไป